สวัสดีค่ะ รายการหวานหมูบายหมูหวานวันนี้นะคะ หมูหวานพามาพบกับสาวสวยคนหนึ่งค่ะ โอ้โห เธอเป็นเจ้าของสถานออกกำลังกายรูปร่างดี คนหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปพบกับเธอนะคะ หมูหวานว่าจะชวนไปชิมอาหารอร่อยๆกันก่อนดีกว่าในช่วงหมูหวานชวนชิมค่ะช่วงหมูหวานชวนชิมตอนนี้มาอยู่ที่เอเชียทีคค่ะ โอ้โห ที่นี่เนี่ยมีร้านอาหารเยอะแยะเลย แต่ว่าที่เด่นที่สุดเลยเนี่ยก็คือร้าน Soul Shabu นะคะ ตอนนี้หมูหวานก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านคุณเต้ยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Soul Shabu นี่มาจากกรุงโซลหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอคะ หมูหวานจำผิดแล้วสิ
ไม่ใช่ครับ
มาจากอะไรอะคะ
โซอันนี้อ่าสะกด S O U L นะครับ
อืม
ซึ่งก็หมายถึงจิตวิญญาณอืม
อ๋อ ไม่ใช่หิวโซหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ใช่ครับผม
<laughs> มาจากจิตวิญญาณนะคะ
ครับอืม
ซึ่งคอนเซปต์ร้านนี้เนี่ยเป็นยังไงอะคะ เป็นอาหาร
เป็นอาหารอ่าเราขอเป็นแบบ Asian ละกันนะครับเพราะว่าเราต้องการเน้นชาบูนะครับผมเราก็เลยมีน้ำซุปอ่าสี่แบบให้เลือกก็เลย
ค่ะ อือฮึ อืม
อาจจะว่าทำไมเหมือนเกาหลีหรือญี่ปุ่นหรืออะไรเราไม่เจาะจงเราเลยขอเป็น
อืม
Asian ละกันครับ
อืม เราก็ขอออกตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ่อคนเดี๋ยวนี้นะชอบหลายแนว
ใช่ครับผม
เกาหลีก็มาแรง
ใช
ญี่ปุ่นก็มาแรงเลือกไม่ได้นะ
่ อืม
เอาสองแนวมารวมกันนะคะแล้วสไตล์การตกแต่งร้านเนี่ยคิดว่าเป็นแนวไหนคะยังไง
ใช่ครับอืม อ่าจริงๆขอเกริ่นนิดนึงก็คือเนื่องจากว่าเอเชียทีคนี่มันอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม
อือฮึ
แล้วด้วยที่ว่าตรงนี้มันเป็นอ่าโกดังเก่าซึ่งแต่ก่อนอ่าพวกเรือขนสินค้าเนี่ยจะต้องมาขึ้นที่ท่าเรือที่นี่
อืม อืม
นะครับผมเราก็เลยจำลองร้านเราข้างในภายในร้านเนี่ยให้เหมือนกับเรือ
อื
เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตโต๊ะหรือว่าตรงนี้ก็จะเห็นว่าคล้ายๆออกแบบให้เป็นไม้ก็คือคล้ายๆกับอ่าเรือครับผม
ม อืม แล้วเอ่ออาหารเนี่ยมีความโดดเด่นกว่าร้านอื่นยังไงบ้างอะคะ
น้ำซุปของเราครับผม
ที่บอกนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าชาบู เพราะฉะนั้นจุดเด่นก็คือชาบู
ใช่ครับ
ซึ่งมีน้ำซุปอยู่สี่แบบด้วยกันนะคะ
ใช่ครับผม
แบบแรกเป็นอะไรเอ่ย
แบบแรก signature ของเรานะครับก็คือวาฟุซุปนะครับผม
อือฮึ
แล้วก็อันที่สองก็คือ
วาฟุนี่เป็นยังไงคะวาฟุ
วาฟุก็คือทำมาจากอ่าตัวปลาโอครับตัวอ่าคัตสึโอปลาญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็มาต้มกับผักนะครับผม
อืม อือฮึ
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นซุปสุกี้นะครับซึ่งจะออกแนวญี่ปุ่นนิดนึงจะออกหวานๆเค็มๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับส่วนตัวที่สามก็คือซุปโอเด้ง
อืม
นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งวันนี้ที่เรา
นำเสนอก็คือ
นำเสนอก็คือตัวซุปกิมจินะครับผม
ขายดีที่สุดในร้านนี้นะ
ตอนนี้มาแรงมากครับผม
ก็คือซุปกิมจิ
ครับผม
อ่าซึ่งคล้ายๆแกงส้มนั่นเองนะคะอ่ะแล้วทีนี้พอสั่งแต่ละเซตเข้ามาเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เขาก็จะมีอะไรนะ อย่างอย่างซุปตัวแรกเนี่ยก็จะมีผักมาให้ด้วย
ครับ ก็จะมีใช่ครับผมน้ำซุปเราจะเสิร์ฟคู่กับผักกันนะครับผม
อือฮึ
อ่าลูกค้ามาถึงก็แค่สั่งอ่าเครื่องเคียงเพิ่มเติมว่าอยากได้หมูอยากได้เนื้อหรืออยากได้ซีฟู้ดนะครับผม
อืม แล้วแบบที่สองก็กับผักเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นโอเด้งเนี่ยจะมีลูกชิ้นมาให้ด้วย
จะมีลูกชิ้นอยู่ข้างในแล้วครับผมอืม
อืม ค่ะ แต่ว่าถ้าสั่งซุปกิมจิเนี่ยก็จะมาแบบนี้เลย
ก็จะมาแบบนี้เลยครับผม
จะมีผักอะไรบ้างคะอยู่ในนั้น
ก็จะมีอ่ามีป๋วยเล้งนะครับมีผักกาดขาวมีวากาเมะแล้วก็มีเห็ดชิเมจิครับผมอืมเห็ดเข็มทอง
ค่ะ อือฮึ แล้วก็ มีแครอท
อ่าครับผมใช่แล้วก็มีเนื้อหมูหมูเบคอนครับ
อะไรพวกนี้นะคะเบคอน อืม โอ้โห เยอะแยะเลยสั่งมาอันนี้ก็คุ้มละ
คุ้มครับผม
สำหรับสองคนด้วยซ้ำ
สองคนครับอืม
คนเดียวนี่ไม่หมดแน่นอน
เกินคุ้มครับ
<laughs> นะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะที่อยากจะนำเสนอ
วันนี้ก็อยากนำเสนอตัวนี้นะครับตัวคุโรบุตะนะครับเป็นคุโรบุตะอ่าหมูดำของญี่ปุ่นนะครับผม
คุโรบุตะ อ่า แล้วใครเอาหมูดำมาไว้ใกล้ๆหมูหวานเนี่ย
<laughs>
<laughs> นะคะ ก็คุโรบุตะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ครับอันนี้ก็เป็นชุดอ่าครอบครัวหมูนะครับผม
ครอบครัวหมูเลย
ใช่เพราะจะมีหมูเบคอนมีหมูสันคอมีหมูสันนอกมีตับแล้วก็มีหมูเด้ง
ค่ะ อ่าฮะ แล้วก็ใครชอบทานเนื้อเนี่ยก็จะมี
ส่วนนี้ก็ทานเนื้อนะครับสำหรับคนชอบเนื้อ
อ่ะ อันนี้เซตนี้เรียกว่า
อันนี้เป็นเนื้อรวมนะครับเป็นเนื้อบีนะครับผม
ค่ะ เนื้อ
เนื้อเนื้อรวมบีครับผม
เนื้อรวม B นะคะ มี A ด้วย
มี A ครับ A จะเป็นเนื้อไทยนะครับส่วน
A เป็นยังไง
B จะเป็นเนื้อนอกครับผม
อืม ปกติแล้วเขาให้ A เป็นเนื้อนอก อันนี้ให้ A เป็นเนื้อไทย เห็นแก่บ้านเมืองของเรานะคะต้องมาก่อน
นิดนึงครับนิดนึง <laughs> ครับผม
<laughs> แล้วก็นอกจากเมนูชาบูต่างๆแล้วเนี่ย ก็มีเมนู อ้าว นี่ลืม ลืม
อ่าใช่ครับผม
อันนี้นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้น
ใช่ครับผมอันนี้ก็เป็นอ่าเราเรียกว่าชุดโอเด้งนะครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็นพวกลูกชิ้นต่างๆนะครับผม
พิเศษยังไงคะ
พิเศษตรงที่ว่ารับรองว่าไม่มีขายที่ไหนในเมืองไทย
เพราะอะไรคะ
เพราะเราเป็นอันนี้เป็นสินค้าส่งนอกทั้งหมดเลยครับผม
อ่า จริงๆแล้วเป็นเจ้าของธุรกิจสิ่งนี้
อ่าใช่ครับผม
นะ เพราะว่า
มาจากโรงงานเราเองครับ
อ่า โรงงานของเขาเองก็เลยมาขายในราคาที่ย่อมเยาได้
ใช่ครับผม
อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นซีฟู้ด
ก็เป็นซีฟู้ดเซตครับผม
ซีฟู้ดเซต
อืมก็มีปลาหมึกมีปลาเก๋ามีหอยเชลล์
อ่าฮะ
หอยแมงภู่แล้วก็กุ้งอะนะครับผมซึ่งอันนี้ของรับรองได้ว่าสดใหม่มาจากมหาชัย
อืม นะคะ เพราะว่ามาจากโรงงานของที่บ้านของคุณเต้ยนั่นเองนะคะ
<laughs>
ที่ทำส่งออกตลอดเวลานะคะ อ่า นอกจากเมนูชาบูชาบูแล้วเนี่ยก็จะมีจานเดียวให้เลือกอีกเยอะแยะเลย
ครับผม ใช่ครับผม
นะคะ เริ่มจาก
เริ่มจากเอาของทานเล่นก่อนละกันนะครับผมก็มีตัวฮัมเปงสอดไส้ชีสนะครับผมตัวนี้ก็เป็นมันบดอ่าโครเก้นะครับผม
ทานเล่นก่อนแล้วกัน อือฮึ อ่าฮะ สอดไส้ อ่า โคเกะ
โครเกะครับผมอืม
สอดไส้ชีส
ชีสกับมันบดนะครับอืม
อืม อือฮึ
แล้วก
แล้วก็อีก็ตัวหนึ่งหมูหวานเป็นคน
อีกตัวหนึ่ง
request เองนะคะ ก็คือโกโบ
โกโบสลัดครับ
โกโบสลัด
ครับผม
อ่า แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยอ่าเหมือนภูเขาไฟเลยนั้น
อ่าครับผมอันนี้เป็นทอมเปเบคอนนะครับผม
อือฮึ
ก็คือจะคล้ายๆอ่าพิซซ่าญี่ปุ่นนิดนึงแต่ข้างหลังไอ้ข้างล่างมันจะเป็น อ่ากะหล่ำปีฝอยนะครับผมก็จะออกแนวสลัดนะครับผม
อือฮึ อืมอืมอืม
อืม
อันนี้เมนูนี้น่าจะเหมาะกับหลอกเด็กหรือเปล่าคะ
ใช่ครับรับรองเพราะเหมือนเหมือนไข่เจียวครับผม
ก็คือเด็กๆเห็นแล้วเออเหมือนไข่เจียวมีหมูด้วยอะไรด้วย
ครับใช่ครับ
ข้างในเป็นผักอะไรเงี้ยอีกอันนึงเนี่ย
ใช่ อีกอันหนึ่ง
ไหนๆที่นี่ก็เป็นสไตล์เกาหลีบวกบวกญี่ปุ่นใช่ไหม
ญี่ปุ่นใช่ครับผม
ก็เป็นข้าวผัด
ข้าว
กิมจิ
ผัดอ่าไม่ใช่ครับผมอันนี้เป็นตัวข้าวผัดน้ำพริกเผาญี่ปุ่นครับ
ไม่ใช่ อ๋อข้าวผัดน้ำพริกเผาญี่ปุ่น
อืมเป็นเป็นซีฟู้ดนะครับผม
เอ่อพิเศษยังไงคะสำหรับของญี่ปุ่นข้าวผัดญี่ปุ่น
เพราะเราใช้น้ำพริกเผาซึ่งเรา
น้ำพริกเผาญี่ปุ่น
ใช่ครับผม
ญี่ปุ่นเผาเอง
เราเผาที่นี่นะครับผมแต่เราส่งไปขายญี่ปุ่น
อ้าวส่งขายญี่ปุ่นอีกนะ
<laughs> คือผมจะทำทุกอย่างครับผม
อ๋อธุรกิจส่วนใหญ่ของเราส่งไปญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับผม
เราก็เลยไปเอาของญี่ปุ่นมาทำบ้างอะไรบ้างนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นอูด้ง
อีกตัวหนึ่งก็เป็นยากิอุด้งนะครับอันนี้เป็นเนื้อแกะนะครับผมซึ่งปกติแล้วเราจะมีให้เลือกสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อวัวก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นเนื้อหมูหรือว่าเนื้อแกะหรือว่าเนื้อวัวนะครับผมื
อือฮึ อืม อือฮึ อ มก็ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ทานเนื้อวัวแต่ว่าอยากได้เอ่อกลิ่นอายของความเป็นวัวนิดนึงก็สั่งแกะแทนได้
ได้ครับผมทราบเหมือนกันครับ
อะไรประมาณนี้นะคะ นี้นะคะแล้วหมูหวานเห็นบนโต๊ะทุกโต๊ะเนี่ยจะมีอ่าเครื่องปรุง
ครับผม
มีอะไรบ้างคะนั่นนะ
ก็จะมีเป็นอ่าพริกขี้หนูนะครับผมก็เอาไปปั่นให้ละเอียดนิดนึงแล้วก็มีกระเทียม
อือฮึ
ปั่นนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวน้ำพริกเผา
อืมที่เราส่งออกญี่ปุ่น
นะครับผม ใช่ครับ
<laughs> นะคะเราสามารถที่จะมา mix อ่าเป็นน้ำจิ้มสูตรของเราเองได้
ใช่ครับผมใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาชิมอาหารที่ร้าน Soul Shabu อ่าบอกอีกทีนึงอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่เอเชียทีคนะครับผมอยู่ระหว่างโครงอ่าโกดังเก้ากับโกดังสิบครับผม
อืมแล้วตกลงเราอยู่โกดังที่เท่าไหร่เนี่ย
อืม
ไม่มีโกดังอยู่ค่ะ
ไม่มีโกดังครับ
<laughs> เพราะว่าอยู่ระหว่างนะคะ
<laughs> ระหว่างครับระหว่างครับ
อืมอืมก็เป็นโกดังพิเศษไปอะไรเงี้ยนะคะเปิดทุกวันหรือเปล่าคะ
เปิดทุกวันครับผมอ่าจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับผม
ค่ะ
วันธรรมดาก็จะเปิดตั้งแต่ห้าโมงจนถึงอ่าสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมส่วนืวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดอ่าราชการต่างๆเราจะเปิดตั้งแต่สี่โมง
อ ม อือฮึ
เย็นนะครับจนถึงสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มครับ
อืมถ้าสมมติว่าจะมานี่ต้องจองโต๊ะก่อนหรือเปล่าคะ
แนะนำเลยครับผมถ้ายิ่งเป็นวันหยุดหรือว่าเสาร์อาทิตย์นี่แนะนำให้จองเลยครับผม
อืมเพราะว่าจะเข้าแถวไปนู่นเลยถึงท่าน้ำเลยทีเดียว
ใช่จะไป ทำคุณเขาตกเรือเอาครับผม
<laughs> นะคะก็โทรศัพท์มาจองกันได้นะคะที่เบอร์อะไรคะ
ครับผมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์แปดหก นะครับ สี่ห หนึ่งสี่เก้าเก้าหกหก ครับผม สำรองที่นั่งนะครับผม
ศูนย์ แปดหก
สี่หนึ่งสี่เก้าเก้าหกหก ครับ
ไม่ได้ใบหวยนะคะ อันนี้คือหมายเลขโทรศัพท์ที่เราให้โทรมาถามว่าร้านอยู่ไหนนะคะเอาละค่ะวันนี้หมูหวานเนี่ยขอบคุณคุณเต้ยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับผม ขอบคุณมากครับ
ช่วงต่อไปนะคะ ไปพบกับแขกรับเชิญของหมูหวานค่ะ ในช่วงหมูหวานชวนคุยค่ะ และขณะนี้นะคะหมูหวานก็นั่งอยู่กับเจ้าของบริษัทสริมคนสวยนะคะ มีนามว่า Angel Chang เป็นประธานบริษัท V Society ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อือหือมีหน้าสวยขนาดนี้นะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณ Angel Chang นี่สรุปแล้วเนี่ยเป็นคนไทยหรือเปล่าคะนะ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะฉันเป็นคนฮ่องกงค่ะเราเราอยู่ในอยู่ในในธุรกิจฟิตเนสแหละ
อ๋อ
ตั้งแต่นานแล้วโอเคเราก็เหมือนกับจากที่ฮ่องกงไปไต้หวันสิงคโปร์เนี่ยสุดท้ายก็มาที่เมืองไทย
อืม อืม อืม
อันนั้นถึงที่จากถึงที่เมืองไทยใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าไม่อยากย้ายไปย้ายมาแล้ว
อ๋อ
ก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆแหละอยู่ที่เมืองไทยเลยเป็นอย่างนี้เอออยู่ที่อยู่ถึงปัจจุบันนี้ก็สิบปีแล้ว
อ๋อ สิบปีแล้วแต่จริงๆบริษัทเนี่ยอยู่ที่นี่มาสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแต่ตัวเนี่ยเพิ่งมา
ตอนแรกว่ามาใช่ตอนแรกว่ามาค่ะ
<laughs> นะคะ แล้วก็คุณแองเจิลชางเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการด้วย
ใช่เรา
เดี๋ยวอันดับแรกเลยแล้วกันว่าสนใจในด้านนี้ยังไง แล้วก็ไปเรียนด้านนี้ที่ไหนอะไรเงี้ย
อ่าเราก็เป็นคนที่ตั้งแต่เด็กอ่ะก็ชอบความสวยความงามอยู่แล้ว
อือฮึ
ดังนั้นเราก็เหมือนกับอะไรเออเรียนเรียนเยอะๆอะทางที่จากที่อายุสิบเอ็ดเราจะเป็นนักยิมนาสติกโอเคอันนั้นเราก็รู้รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็กินอาหารอ่ะ
อืม อืม
มันจะเกี่ยวกับสุขภาพและเกี่ยวกับ beauty อ่ะมันเยอะเราก็เอ๊ะไปออสเตรเลียไปเรียนโภชนาการไปนี่
ค่ะ อ่า อืม อืม
ใช่ใช่
ก็แสดงว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ย
ก็อยากสวยแล้ว
ก็ก็อยู่อยู่ในวงการคือยิมนาสติกเลย
ใช่ใช่
ตั้งแต่มัธยม
ไม่ได้ไม่ยง
อือฮึ
อายุสิบเอ็ด
แล้วยิมนาสติกตอนนี้ยังเล่นอยู่ไหมคะ
ก็เปลี่ยนไปเล่นโยคะแล้ว <laughs> คงฟิตไปฟิตมาไม่ได้ละ
<laughs> อ่า
ไม่เนี่ยใช่
ฮะดูจากรูปร่างแล้วอื้อหือก็น่าจะเชื่อถือได้นะ
ค่ะ
อย่างหมูหวานเนี่ยเป็นนักยิมนาสติกมาก่อนเนี่ยเชื่อไหม
จริงเหรอ
<laughs> เชื่อได้เหรอ
ที่พูดเราก็ต้องเชื่อ
แหมน่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
แล้วทีนี้ธุรกิจทางทางบ้านที่ฮ่องกงเนี่ยทำอะไรอะคะ
ค่ะ ก็เราจะทำเป็น import export
ค่ะ
ก่อนที่แล้วแต่รีเหมือนกับอะไรพ่อก็เสียแล้วแต่ว่าแม่ก็แม่ก็
อืม
retire แล้วเขาก็ไม่ทำอะไรแหละเราก็เป็นคนที่ดูแลเขาเป็นอย่างดี
อืม อือฮึ อ
ใช่ใช่ใช่
ื ม ค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยไปเรียนด้านโภชนาการที่ออสเตรเลีย
โภชนาการที่ออสเตรเลียใช่
นะคะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมด้านนี้
ก็ ร่างนี้สนุกนะแล้วฉันชอบเรียนร่างนี้อยู่แล้วนะฉันชอบร่างนี้อยู่แล้วอันนั้นแสก็แต่ว่าประเทศออสเตรเลียจะไม่ค่อยสนุกหลังจากสองทุ่มเขามือเขาอะไม่มีอะไรแล้วอะปิดไปทุกอย่างแล้วเราไปอย่างเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยู่ที่นู่นไม่ได้ละเหมือนกับอะไรเรียนจบเราก็กลับมากลับมาที่ฮ่องกง
อือฮึ ค่ะ อ่า อ่า อ่าฮะ อืมอืม ค่ะ
และกลับไปที่ฮ่องกงก็เหมือนกับเอ๊ะก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
อ่าฮะ
อันนั้นแสกพี่ชายก็บอกว่าเอ้ยไปสมัครไปสมัครเป็นแอร์โฮสเตสสิเป็นอย่างนี้
อืมแอร์โฮสเตสก็ดีนะ
งั้นฉันก็บอกว่าเออแล้วเสร็จเขาก็บอกว่าเออก็ลองดูก็ได้ก็ช่วงเวลานั้นมันกับสิบกว่าปีก่อนนะมันจะมีคนสมัครเยอะมาก
อือฮึ
เราจะสมัครเป็นการบินญี่ปุ่น
ค่ะ
เอออันนั้นก็จากที่สองพันคนเขาเลือกเรานะ
อ่าฮะ
เออเราก็เป็นเอ๊ะ
สองพันคนเลยเหรอ
จากสองพันคนแค่ยี่สิบคน
อ๋อ
ใช่
เหมือนคัดนางงามเลยเนาะ <laughs> อ่าฮะ
ได้ไหมจ้าล่ะ ใช่ก็ยี่สิบคนนะเสร็จเราก็อยู่ที่การบินญี่ปุ่นประมาณสองปี
อืมเป็นแอร์โฮสเตสสองปี
ใช่ สองปีใช่
อยู่การบิน
ญี่ปุ่น
เจเจเจแปนอ๋อ
เจ เอลใช่ Japan Airlines ค่ะค่ะค่ะ
อ่าฮะแล้วสนุกไหมคะอาชีพแอร์โฮสเตส
ก็ ก็สนุกอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเขาจะเหมือนกับคนไปหลายๆประเทศได้เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนกับเราเจอเยอะขึ้นอ่ะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่อยู่หรือไม่เคยไปเราก็ไม่รู้จริงๆมันเป็นยังไงบ้าง
อือฮะ อ่า อือฮึ
เพราะว่าเราจะรู้ว่าแต่ละประเทศคนนิสัยไม่เหมือนกันเขาช่วยไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ อ่า
มันก็สนุกอะแต่ว่า
อ่า
ถ้าสมมติพูดถึงว่างานไปอย่างนี้ใช่ไหมฉันคิดว่าเอ๊ะโฮสเทสมันไม่ค่อยสนุกเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมันอิ่มแล้วถ้าเราสองปีเราก็ไปทั่วโลกแล้ว
อ่า อืม
เราก็รู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งที่เราชอบ
อืมอืมแต่ว่าตอนนี้เป็นผู้บริหารแล้วนะคะธุรกิจแบบนี้เนี่ยมาเริ่มยังไงอะคะ
ค่ะค่ะ โอเคเราก็เหมือนกับเป็นผู้บริหารที่ฟิตเนสตั้งแต่ที่ตั้งแต่ฉันออกจาก
แอร์โฮสเตสอือฮึ
แอร์โฮสเตสเราก็เหมือนกับอะไรเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นผู้บริหารก่อนเราก็เป็นเริ่มจากเป็นสอนแอโรบิกส์ก่อน
อ๋ออือฮึ
สอนเต้นก่อน แต่สอนเต้นเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันสอนเต้นมันนานอะเหมือนกับอะไรสอนถึงประมาณสามห้าคุณก็ต้องคุณก็ต้องเปลี่ยนแล้วอะแต่ว่า
อืม อืม
เวลาเราสอนมันก็อายุน้อยอยู่เสร็จเราก็เอ๊ะเหมือนกับมีอาชีพอื่นที่คล้ายๆอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ต้องเต้นตลอดเราก็คิดว่าไอ้เทรนเนอร์เหมือนกับ
ค่ะ อืม อืม
personal trainer มันก็เป็นสิ่งที่ดีเราก็ไปเรียน
อืม อืม ค่ะ
หลายๆ certificate ไปดีโอเคเสร็จเราก็พยายามเหมือนกับตั้งใจทำงานอะ
อือฮึ อ่า
ลูกค้าก็ชอบเราแบบนี้เราก็ขึ้นเป็นผู้บริหารภายในหกเดือนใช่ไหมว่านะ
อืม อืมเร็วมากเลย
เออใช่ภายในหกเดือนใช่เร็วมากดังนั้นเขาก็ให้เราเหมือนกับจากที่ฮ่องกงย้ายไปที่ไต้หวันไต้หวันมันจะเหมือนกับอะไรช่วงเวลานั้นยังไม่มีฟิตเนสเลยเราไปเปิดตัวทุกอย่างทำทุกอย่างแบบนี้
อือฮึ อืม อืม
ใช่อันนั้นเสร็จก็ไปที่สิงคโปร์สุดท้ายก็มาที่มาที่เมืองไทย
อ่าฮะ
เออเดี๋ยวมาที่เมืองไทยแล้วเราก็บริหารเจ้าของความคิดมันไม่ตรงกับเราแล้ว
อืมอืม
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราหาอะไรบ้าง ทำใหม่ๆดีกว่า เราก็เริ่มจะทำเป็นสปาปีนี้
อ่า อืมเริ่มจากสปาก่อน
ใช่ใช่ ใช่ใช่สปาก่อนใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ จนตอนนี้มีอะไรบ้างอะคะ
อ๋อจนตอนนี้ก็กำลังจะเปิดเป็นฟิตเนส
อือฮึ
ด้วยก็ก็วีฟิตเนส
อืม
Society จะเป็นความคิดที่ความฝันของเราที่เหมือนกับอะไรเอ๊ะเราทำไปนานแล้วเหมือนกับฟิตเนสทำไปสิบสามปีแต่ว่าออกจากที่นี้ถึงสามปีแล้ว
อือฮึ อืม อืม อืม
มองดูว่าตลาดฟิตเนสอะมีอีกอะไรมีมีมี
มีคู่แข่งบ้าง
มีคู่แข่งอะไรบ้างแต่ว่าเรารู้สึกว่าไปได้อีกไกลเพราะว่า
อะไรบ้างอืม อืม
คนที่เป็นคนไทยที่รู้ฟิตเนสหรือรู้โภชนาการมันมันไม่เต็มที่อ่ะเรารู้สึกว่าเราต้อง
อ่าฮะ
educate เขาทำให้เขามันรู้เยอะขึ้นแล้วทำให้คืนไทยทุกคนนะมันจะได้สุขภาพดีขึ้น
อ ม อืม
ถ้าสมมติคนไทยทุกคนได้สุขภาพดีขึ้น
ค่ะ
รัฐประเทศมันจะแข็งแรงขึ้น
อ
ใช่เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับอะไรไปได้ไปได้เยอะมากอ่ะ
ื ม อ่าฮะ
ใช่ใช่
ค่ะก็เลยตอนนี้มีกี่สาขาแล้วอะคะ
ที่สลิมที่สปาเราจะมีสองสาขา
อือฮึที่ไหนบ้าง
เออใช่ที่อ่าเอสพลานาดแครายกับที่พารากอนชั้นห้าใช่อยู่ในโรงแรมเป็นอย่างนี้อันนั้นเดี๋ยวเปิดฟิตเนสและจะยังไม่เปิดกำลังจะเปิดสิงหาที่ว่าเจ้าทินโอเคภายในปีนี้เปิดสี่สาขาทั้งหมด
อือฮึ อืมอืม ค่ะ อือฮึ อือฮึ อืมอืมอืม
ใช่
ที่ไหนนะคะสิงหาเปิดที่ไหน
เปิดที่นี้ก่อนที่วัดเจ้าทินก่อน
รัชโยธิน
ใช่อันนั้นเปิดอีกเป็นเอกมัยเป็นเก้ากับเอสพลานาดวัชดา
อ่าฮะ ค่ะ อืม
ใช่ใช่
นะก็แล้วทางด้านอาชีพโภชนาการนี่เราได้ได้ได้เผยแพร่อะไรยังไงบ้าง
ในแนวนี้ ค่ะ เราก็เหมือนกับอะไรเราก็เหมือนกับอะไรเวลาเราเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมเราก็ต้องสอนลูกค้า
อือฮึ
กินยังไงบ้างเพราะว่าถ้าสมมติคุณแค่ออกกำลังกายอันนั้นใช่ขับบ้านมันกินเค้กกินอะไรบ้างมันก็มันก็ไม่ผอมนะ
อ่าฮะ อือฮึ
เราก็ต้องสอนเขาว่าไอ้ กินยังไงบ้างทำให้คน
อืม
ไม่เสียสิ่งที่สิ่งที่คุณทำไป
อืม
เป็นอย่างนี้ก็เหมือนกับอะไร <coughs> ถ้าสมมติเราเกี่ยวกับฟิตเนสแล้วเกี่ยวกับ slim เราก็ต้อง ต้องเกี่ยวกับกิน
อืม
อืมแต่เรื่องทั่วไปมันก็มี ได้ manual delivery ใช่ไหม
อือฮึ
ไม่ใช่ทุกคนมันก็ซื้อได้ถูกปะ
แพงด้วย
แพงมาก <laughs> ใช่ฉันก็ว่าโหยทำไมถึงแพงขนาดนั้นน่ะแต่ว่าเราเป็นผู้ช่วยการใช่ไหม
อืมอืม
ไม่ต้องจำเป็นแพงขนาดนั้นก็ได้เหมือนกับ
อืมอืม
เราก็ต้องรู้ว่าทุกคนก็อยากสุขภาพดีแล้วคุณก็อยากจะผอมได้แต่ว่า
อืม
โอเคมีงานทุกอย่างทำได้แต่ว่าถ้าสมมติฉันแค่งานมันจำกัดมีโปรเจกต์จำกัดเราทำได้ไหมมันก็ทำได้เหมือนกันเราต้องเราแค่ต้องเข้าใจตัวเองว่าเอ๊ะสภาพเป็นยังไงบ้างเริ่มจากยังไง
อืม อืมแล้วอย่างหมูหวานเนี่ยควรจะเริ่มยังไงดี
ก็ต้องรู้จักต้องรู้รู้จักคุณหมูหวานก่อนว่าตกลงเดี๋ยวนี้ตอนนี้คุณกินอะไรบ้างอยู่โอเคเหมือนกับทุกวันคุณกินอะไรบ้างก่อนตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ไหน
<laughs> อืม อืม อืม
โอเคน่าจะกินไม่ใช่เป็นปัญหาเอ้ยฉันเห็นว่าคุณกินไม่ใช่เป็นปัญหาละ
อืม
แล้วต้องต้องมีหลายๆอย่างที่เหลือเหมือนกับไลฟ์สไตล์ของคนว่า ออกกำลังกายหรือเปล่า
อืม
อายุถึงขนาดไหนไหมเราต้องเปลี่ยนบ้างอะไรไหมเป็นอย่างนี้ใช่
อืม อืม หลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้เราอ้วนขึ้นมาได้ขนาดนี้นะออกกำลังกายก็ไม่ออกกินก็กินอะไรอย่างนี้อายุก็เยอะอุ้ยตายทุกปัญหาประเดประดังนะคะก็ต้องยอมรับสภาพกันไปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมาในรายการของหมูหวานแล้วเนี่ยคุณแองเจิลจะต้องมีเมนูสำหรับลดน้ำหนักให้หมูหวานด้วย
ค่ะ ค่ะ เออฉันคิดว่ามันมันไม่ใช่ไม่ใช่เมนูลดน้ำหนักหรอกมันเมนูสุขภาพดีกว่าเพราะว่า
อืม
บางคนเหมือนกับอะไรเอ๊ะฉันจะกินแซลัดนะมันกินแซลัดไอ้นั่นเสร็จ เขาจะเอาแซลัดเปล่าๆมันก็กินไม่ลงใช่ไหมล่ะ
อืม
มันก็ salad dressing dressing ถ้าสมมุติคุณจะซื้อจากข้างนอกมันก็ว่านใช่ไหมล่ะ
อืม
ฉันจะสอนคุณว่าทำยังไงทำให้ salad dressing อันนี้นะมันจะน้ำสลัดอันนี้นะทำให้คุณมันอร่อยด้วยแต่ว่าไม่อ้วนด้วยอย่างนี้
อืม โอเคถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าเลยนะคะหมูหวานอยากจะผอมเร็วๆมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเมนูของคุณแองเจิลดีกว่านะคะเดี๋ยวไปพบกันในช่วงหมูหวานชวนคุกได้เลยค่ะ
ใช่ เออวันนี้นะจะเอ็นจูจะแนะนำสลัดที่สุขภาพโอเคแล้วก็ชื่อเป็น Angel Salad ละกันโอเคสิ่งที่คุณต้องเตรียมพร้อมและมันก็ผักที่คุณชอบโอเคแต่มันหลายๆอย่างเพราะว่าเราจะชอบกินอะไรที่มันหลายสีหลายสีไปอย่างนี้เพราะว่าถ้าสมมติผู้ชมทุกคนได้ยินว่าเอ้เราต้องกินผักห้าสีทุกวันถูกปะมันจะทำให้เราแลเหมือนกับอะไรได้วิตามินสุขภาพที่ดีละผักและคุณเลือกได้สิ่งที่คุณชอบใช่ไหมล่ะเห็นไหมเสร็จอันที่อันที่ นั่นเองและจะเป็น dressing ของเขาโอเคน้ำสลัดของเราละโอเคน้ำสลัดและเราจะเอาใช้เป็นนี้เป็น mayonnaise โอเค mayonnaise ที่ low fat นะโอเคจำได้ต้อง low fat โอเคไม่เสร็จจะมีซอสมะเขือเทศ โอเค red pepper โอเคนิดนึง จะให้น้ำมะนาวโอเคถ้าสมมตินะคุณรู้สึกว่าไอ้คุณชอบกินหวานนิดนึงโอเคคุณก็ใส่ honey โอเคนะเริ่มทำหรอกโอเคง่ายๆเราจะใช้อันนี้ก่อนเป็น mayonnaise โอเค เหมือนกับคุณไทยนะชอบกินอะไรที่เผ็ดนิดนึงใช่ไหมล่ะเราก็ใส่เป็น นิดนึงโอเค ใส่พริกนิดนึง เข้าหากัน โอเค อย่าลืมจะเป็นอันนี้โอเค นี่นะ ง่ายๆถ้าสมมติคนที่ชอบเป็นหวานนิดนึงนะคุณก็ใส่เป็นฮันนี่นิดนึงได้โอเคแต่ว่าถ้าสมมติคุณบอกว่าโอเครสชาตินี้มันโอเคแล้วก็ไม่ต้องใส่นะ
โอ้โห สลัดแองเจิลกับ Total
ดีท็อก
Detox จริงๆแล้ว
อยากชิมไหม
มันเป็นอะไรที่ง่ายๆอะเนาะ
ใช
แต่ว่าค่นอาจจะไม่รู้ว่าทำอย่างนี้แล้วมันมีประโยชน์กับ
ใช่ ใช่เพราะว่ามันกับส่วนใหญ่มันกับเราจะซื้อเป็น
ร่างกาย
เป็นสลัด dressing หรือน้ำสลัดเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเราก็เหมือนกับอันที่เป็นสายๆเราก็ไม่ชอบอันที่เป็น
อือฮึ อืม
creamy ไปอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าว่อนไปอย่างนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับอะไรคุณทำไทย
อ่าฮะ อ่า อืม
สิ่งที่มันไม่ว่อนอันนี้
มายองเนส low fat
ใช่ low fat เลยใช่
low fat นี่ก็มีขายอยู่แล้ว
มีขายอยู่แล้วมันก็
อืม
ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปมันก็มีขายอยู่แล้วเหมือนซอสมะเขือเทศมันก็มีอยู่แล้ว
อืม อืมแล้วส่วนของ Total เอ่อ Detox
ดีท็อกซ์โอเคเหมือนกับ
มีมีส่วนผสมของ
นะเราจะมีกับมีแอร์คุณเลือกได้เป็นน้ำผลไม้
ค่ะ
โอเคน้ำผลไม้ที่เป็น pineapple
อือฮึ
หรือเป็นน้ำส้ม
อือฮึ
โอเคน้ำสับปะรดนะมันจะทำให้คุณเหมือนกับดีท็อกซ์ได้เต็มที่
อ่าฮะเห็นคุณแองเจิลแบบว่าผิวผิวดีรูปร่างดีแบบนี้นะนอกจากจะแอโรบิกประจำแล้วดูแลตัวเองแล้วเนี่ยเนื้อสัตว์ก็ไม่ทานด้วยเหรอ
ใช่เรากินมังสวิรัติ
อืมทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ
สิบปีแล้ว เราแพ้อะ
เอา
เออใช่เราเหมือนกับอะไรแรกๆก็มันก็กินไปกินไปอันนั้นเสร็จ เอ๊ะเหมือนกับทำไมถึงว่าผิวมันผื่นขึ้นเมื่อกินปลาอย่างเดียวนะก็ผื่นขึ้นเราก็เราก็ไม่เข้าใจนะก็
อืม อืม สำหรับในเรื่องของสุขภาพในฐานะ กูรูด้านโภชนาการเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมของหมูหวานบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เราก็เหมือนกับอะไรอยาก ผู้ชมทุกคนรู้สึกว่าเหมือนกับอะไรเอ๊ะเราต้องมองเป็นสุขภาพก่อนทุกคนก็อยากจะเหมือนกับอะไรลดน้ำหนักเอออยากสวยเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าสวยมันมาจากข้างใน
อือฮึ
เราก็ต้องสุขภาพดี and then ผอมมันไม่ใช่บอกว่าเอาวิธี
อืม อืม
ที่ไม่ถูกต้องไปลดน้ำหนักเป็นอย่างนี้สุดท้ายก็ทำให้สุขภาพเสียทำให้ร่างโทรมไปอย่างนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการต้องการ
อืม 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 อืมก็ you you are what you eat ใช่ไหมอันนี้ใช้ได้เสมอ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะหมูหวานก็ต้องท่องให้ขึ้นใจเหมือนกัน <laughs> นะคะ
<laughs> ก็ได้ใช่
เอาละค่ะวันนี้หมูหวานขอบคุณคุณแองเจิลมากๆเลยนะคะคิดว่าครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรดีๆที่คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็เอาไปปฏิบัติเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณหวาน